สบายดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์สาวลาวเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พิมพ์ก็มีเวลาพาพี่น้องมาย่างตลาดจตุจักรอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาเบิ่งราคาต้นไม้เนาะจ้า ว่าสิเป็นอะไรเนาะจ้าพี่น้องจ้าไปเบิ่งนำกันเนาะจ้า ก่อนไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพิมพ์หน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพิมพ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องจ้า
ย่างไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
กำลังว่าให้มันพักติดแขวกรอบ
<laughs> ครับผม ครับ ตามได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือบอนไซพี่น้อง ต้นไม้ดัด มีต้นงามๆ ไปทางใดก่อน
นั่งพี่ก่อน
ไปทางนี้ก่อนเนาะ ไป
พุทธ
ฮะ
พุทธสามสี
ต้นพุดบ่นี่
เออ
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
สาม
นี่ก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหพี่น้อง <laughs>
สีเป็นตัวแซ่บ
เพิ่นต้มออกมาพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้นี่ เป็นไงต้นนะ
เอ่อมีต้นนี้สองพันสองครับหกพันห้าเจ็ดพันครับ
อ๋อ สองพันสองต้นสองต้นเล็กนี่คือสองพันสอง
ใช่ต้นเล็กสองพันสองครับแล้วก็ต้นกลางหกพันห้าต้นใหญ่เจ็ดพันครับ
ครับผม
สองตัวนี้มันติดกายนะครับจะเป็นแบบ ติดกายนะ
อืม
ใบใหม่ครับสวยมาก
ราคายังดีอยู่เด้อพี่น้อง ปลาโล
อย่างเงี้ยไซส์นี้ร้อยหนึ่งไซส์นี้สามร้อยครับไซส์ใหญ่นี่ห้าร้อยครับ
ต้นหาลอยเด้อพี่น้อง แต่ก่อนนี่บ่ได้เลยครับต้น ห้าร้อยบาท ต้นเล็กนี่สามร้อยนะพี่ พี่น้องมันสามร้อย เพชรเชียงคานบอนนาไทยราคาราคาจักบาทครับ
ใช่ครับ สองพันสามครับ
ราคาสองพันสาม
มีใบเล็กเนี่ยพันสาม
อ๋อใบเล็กๆนี่พันสาม
ใบเล็กนะครับพันสาม ถ้าเป็นสองต้นเนี้ยสองพันสาม
อ๋อ สองพันสามนะครับผม
อันนี้เป็นสองพันห้า
ครับผม แล้วก็
แล้วใบใหญ่สามพันสามครับ
อ๋อใบใหญ่สามพันสาม
แล้วก็มีต้นเนี้ยเป็นไม้ยอดสี่สี่ใบแล้วล่ะสี่พันห้าครับ
อ๋อต้นนี้สี่พันห้าแหละครับ
ใช่ครับ
สวยนะครับต้นนี้สี่พันห้า
ไม้ยอดครับโตเร็วครับ
ครับผม อาโบสองพันเก้านะครับผม
ครับ
สองพัน
สองพันเจ็ดครับ
ใบเดียว
ใบเดียวครับใบเดียวใบละสอง
สองพันเจ็ด
ครับ
ครับผม ร้านพี่เขานะครับเนี่ย นี่คือต้นสลุ เท่าไหร่ครับ
สามพันครับ
สามพันนะครับผมต้น สามพันบาท
คนไหนที่สนใจต้นไม้นะครับ
ครับผม
add ไลน์มาได้ครับเบอร์โทรครับศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์หกสี่หกเจ็ดแปดแปดครับ
ครับผม
ครับสนใจต้นไหน add ไลน์มาได้ครับถามได้ครับ
ครับผมติดต่อพี่เขาได้นะครับผมหรือว่าจะติดต่อมาทางสาวพิมพ์
ครับ
ก็ได้นะครับเดี๋ยวพามาครับ <laughs> ขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ก็ขอบคุณครับ สีพี่น้อง โอ้ แปดพันนะครับตัวนี้ หูช้างด่างเหลืองต้นละสี่พันบาทนะครับผม
นี่ก็หมื่นสามเท่ากันหมดเลยพี่สองสองกระถางหน้าครับ
อ๋อ
อันนู้นห้าพันครับกระถางเล็ก
จาก อันนี้หมื่นสาม หมื่นสามนะครับผม คนไก่ชิลงเม็ดนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งร้านนี้พี่น้อง พี่น้องนี่ต้นนี้ Black Magic ร้อยบาทพี่น้อง อืม ต้นละพันห้านะครับผม ต้นนี้สี่พันบาทครับผม พี่น้องกระดาษด่าง
ไข่ตกหมวกเอาใหม่วะ
ยังหาเบิ่งต้นไม้พี่น้อง นี่ต้นละห้าสิบบาทพี่น้อง ค่ะได้นี่ กันดำปะพี่น้อง ย่างส้มพี่น้อง ส้มต้นไม้ พี่น้องต้น มะม่วงหาวมะนาวโหก็มีพี่น้อง
นี่เราสิเอาอยู่ตัวเนาะ
ฮะ ไม้ป่าก็มีเด้อพี่น้องนะ ไม้ยังไงนะ
กระท่อม
โบแมน
ไม่ยังค่ะ
อืม เซลพี่น้องแปดสิบบาท ครับ การชมต้นละสี่พันนะครับผมนี่ตอนนี้หกพันบาท การชม พี่น้องต้นใดต้นใดสั่งได้เด้อพี่น้อง พูนซับเออเนี่ยนะ มัน เป็นไทยเบอร์โทรพร้อมพี่น้อง กระดาษด่าง หกร้อยห้าสิบ พี่น้อง หกร้อยห้าสิบ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบพี่น้อง
เป็นบอกแท็กซี่
พันสามพี่น้อง สยาม มอนสเตล่าพี่น้อง ครับผม โอกินาวา
อีพีโอกินาวา
ต้นจักบาทครับ
ต้นนี้สามพันครับ
สามพันบาทนะครับผม
อ่าอีพี ใบฉีกสะอ่าพันห้า
ต้นไหนครับพันห้า
ต้นนี้ฮะ ด่างสวยเลยพี่ดูถ่ายด่างด่างสวยมากเลย
อ๋อ ต้นนี้พันห้านะครับ
จ้ะ ราคารัวๆเลยวันนี้เขาขายกันสองพันขายพันห้าพอ
ครับผม
แล้วก็มี Yellow Flame
ยูโรเฟรม
Flame A Flame B
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปต่อยอดได้แล้วเนี่ยก็ออกรากอากาศแล้วครับ
ครับผม ต้นเท่าไหร่ครับผม
Flame A ขายอยู่แปดร้อยอันนี้ห้าร้อย
อ๋อต้นห้า
นี่ Flame B
ครับผม
อีพีตัวเดียวกันแต่มันเป็น Flame A Flame B
อ๋อ
พี่อีพี Flame A Flame B นี่นี่ ถ้าผู้ด่างน่าจะใบเขาจะ
อ๋อ
นั่นขึ้น จันประกายดาว
จัดประกายดาวสี่พันห้านะ
สวยตัวเล็กก็มีแม่เดียวกัน
แต่ก่อนนี่สามหมื่นเนาะ
โอ้โหแตะไม่ได้เลย
แต่ก่อน
สามสี่หมื่นเมื่อกี้คนถือบุษราคำไหมต้นนี้เจ็ดหมื่นห้า
ครับผม อ๋อ
แต่สวยนี้เลยแต่ใบต้นเตี้ย
อ๋อ
แต่รากก็ดีเลี้ยงแดดดี
ตอนผมมาตอนนั้นต้นสองแสนกว่าบาท
ใช่ บุษราคำมันยังถูกนะ
บุษราคำ <laughs> ครับผม
อยู่เจ็ดแปดแสนนี่มีสีชมพูมี หลายสีเลยอยู่ต้นเดียวกันห้าสีอะ
อ๋อ
เกือบเกือบเป็นล้านฮะตอนนั้น
โอ้
ชมพูแล้วก็มีมิ้นท์มีด่างขาวด่างเหลืองออเรีย
ครับผม
แล้วก็สเก็ตนี่เต็มหมดเลย
อันนี้แหละครับผม
ใช่ ไอตัวที่ว่าน่ะไอตัวไอตัว
อืม ครับ บอนไซพี่น้อง ต้นเล็กๆน่ารักน่ารัก ดอกซ้อนมาพิมพ์นี่ ดอกยังดอกดอกแก้ว
แก้ว
อืมดอกแก้ว อืมพี่น้อง ดอกกุหลาบหรือดอกซ้อน ต้นละร้อยพี่น้อง งานสอาโซ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกซ้อนสำหรับพิมพ์
ดอกมะลิ
ดอกมะลิเออ นี่พี่น้อง สามารถสิบพี่น้อง
เนี่ยเลี้ยงไปก่อน แล้วเราก็จะโอนหา แก้วเจ้าจอมอ่าไม่ใช่ ไม่ใช่มะม่วงหาว
เดี๋ยวเด้มะม่วงหาวพี่น้อง หน่วยมันงามๆโลกมัน
ญี่ปุ่นนะ ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง
คนหาส่งเอง
พี่น้อง มีทุกแบบทุกสไตล์ อย่างนี้ยังมานะบ้านเราอึด นี่ ต้นยางอินเดียพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นงามเลยต้นนี้ นี่นี่นี่ต้นนี้งาม ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้ดอกพี่น้อง นี่อันดอกงามเลยพี่น้อง ดอกงอนไก่ ก็มีพี่น้อง พิมพ์พิมพ์พิมพ์ กระดุมทอง ดอก งอนไก่ เออกระดอกบัวพี่น้อง กระถางละร้อย กระถางละร้อยบาท อืม เบิ่งยัง ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง
ผัว
อืม กินฮอดเป็นเดือนละ นะพี่น้องออมเงิน ออมเงินเล็ก พบพ้นแล้วพี่น้องพ่อค้าแม่ค้า <laughs> โอ้ คุมพ้นแห้งเลยพี่น้องเลย หมดตื้อมาละ คุมพ้น เราต้องฝ่าทายแล้วพี่น้อง มักต้นใดเลือกได้พี่น้อง ต้นอาโบ ต้นงามๆพี่น้อง
งามเลย
อืมพี่น้อง
หินอ่อนเอาคือหินอ่อนมันก็คือเลยเลยเนาะ
เตยหอมพี่น้อง
เอาเตยมันมีหลายเตยเหรอ
อืม พอข้าไม่ข้าพบผลแล้วพี่น้อง
อืม
หึ
งามมาเลย ใหม่อะไร
หมดละ แก้วสารพัดนึกวะ ฝนก็สิตกกับพี่น้อง
กล้วยหอม
หึ
กล้วยหอมแขก
พี่น้อง ต้นกล้วยหอมแขะพี่น้อง
มันสิออก
ตัวละสามสิบบาทนะ กล้วยพี่น้องสารพัดกล้วย
ทอง เล็บมือนาง
อืม
ไก่โบราณ
มีฮอตกล้วยด่างครับพี่น้อง ตกใจเบิด <laughs> ชาวพิมพ์กำลังเลือกต้นไม้อยู่พี่น้องฝนก็ตก
กินยังดี
<laughs> อืม
กินยังสิปลูกกันนั่น ผักแพรวกินบ่
มีลายพักเลยพี่น้อง เบิ่งพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องฝนเวลาฝนตก อืม
คนละงานคนละคน คนเลี้ยง ก้านยาว
ต้นจักบาท กระดังงาพี่น้อง ต้นกระดังงา นี่ว่าดอกมันต้นกระดังงาดอกกระดังงา
แฝง
แม่นบ่
อืม
เอากระดังงามันเฮาก็เหมือนแบบนี้
พลังงานกระจาย
อ๋อ
อ๋อ เนี่ยตกคนก็มีหลาย
นั่นคือดอก จักต้นหยังพี่น้องเนี่ย
นั่นแหละงามอ่ะ
ต้นไม้ข้าวไม้พี่น้องนะ ต้นยงลาย
ผู้ใดวะ
เออ ฝนตกแล้วพี่น้อง ลงเม็ดแห้งพร้อม ติดผล กับสะพิมพ์อยู่สวนจตุจักร พี่น้อง โอ้ฝนแห้งเลยพี่น้อง <laughs> มาพร้อมผลเลยจะพิมพ์กะ เพราะมันฮอดเบิดมือเนาะ พี่น้องติดผลก็ชอบพิมพ์อยู่สวนจตุจักรเนาะ ตลาดต้นไม้น่ะแห้งเลยพี่น้องฝนไปใต้ก็บ่ได้ ว่าที่ไทยต้นไม้ให้พี่น้องเบิ่งหลายๆเนาะ ถ่ายบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ที่ได้เมื่อแล้วมัน โอ้ แห้งขนาดพี่น้อง
ยอมมาย่างเลยเด้อตลาดมีวันอังคารหาวันพฤหัส
ตลาดมีวันอังคารหาวันพฤหัสเด้อพี่น้องเนาะไปสิมากันเนาะ
ตลาดต้นไม้
ตลาดต้นไม้แต่ก่อนนะมียามคืนนะพี่น้องเดี๋ยวดีไม่มีมีแต่ยามเว้นเนาะ
มาขายกลางเว้นเลย
อืม อู้ฝนยังแห้งอยู่พี่น้อง ท่วมแล้ว
ขายไหม
อึ่งออกพี่น้องอึ่งออก <laughs> ไปละ
อืม